สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีตาร์นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ อย่าลืมติดตามนะครับกด subscribe ไปเลยถ้าไม่อยากพลาดบทเรียนหรือว่าข้อแนะนำต่างๆที่ผมจะนำมาฝากทุกคนเป็นประจำอยู่เสมอนะฮะวันนี้เราจะมาว่ากันถึงเทคนิคมือขวาในการดีดทุกคนครับเราคงจะมองการดีดของมือขวาในการตีคอร์ดเนี่ยว่ามันคงจะต้องมีทั้งการดีดขึ้นดีดลงสลับกันไปมามันอาจจะมีสูตรหลากหลายนะครับอย่างเช่นแต่ผมลองลองสาธิตที่ดูในแบบต่างๆอาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมมันก็จะมีเทคนิคที่เพิ่มเข้ามาแต่สรุปก็คือมันก็มีทั้งลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอยู่แล้วแต่วันนี้ผมจะมาให้ทริปนะครับวิธีการดีดแบบแปลกๆอาจจะไม่แปลกสำหรับบางคนนะครับแต่บางคนก็อาจจะ ยังไม่เคยลองยังไม่เคยทำวิธีนี้ก็คือการดีดลงอย่างเดียวนะครับดีดลงอย่างเดียวในการตีคอร์ดนี่แหละเพื่อที่จะให้มันได้สไตล์การ rhythm ที่มันแบบว่าดูดูมีเอกลักษณ์คำว่ามีเอกลักษณ์หมายความว่ามันมีความเป็นเฉพาะตัวมันมีความที่ไม่ค่อยมีใครเหมือนอะไรทำนองนั้นนะฮะผมสาธิตเป็นเพลงเก่าๆดีกว่าเป็นเพลงรอยจูบบนฝ่าเท้านะครับของศิลปินหลงลงลายนะครับในการดีดสไตล์นี้นะเดี๋ยวจะลองให้ดู เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้าน้อยน้อยเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท้าฝาหอย เทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต เห็นไหมฮะสังเกตดูมือขวาของผมเนี่ยผมจะลงสับลงอย่างเดียวเลย สับลงทั้งหมดเลยนะครับไม่ไม่มีไม่มีลักไก่ไม่มีเอาขึ้นนะ ถามว่ามันมันทำขึ้นได้ไหมก็ทำได้นะแต่อย่างที่ผมบอกไปไงว่า บางทีเราก็ต้องการสไตล์การเล่นที่มันแตกต่างที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ที่จริงมันใช้ได้หลายเพลงใช้ได้หลายเพลงเลย สูตรมันจะมีอยู่แค่นี้ฮะคือผมดีดลงน่ะหนึ่งคอร์ดหรือว่าหนึ่งห้องเนี่ย ดีดลงห้าครั้งนั่นเอง ห้าครั้งนะครับอย่างเงี้ย ลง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 มีอยู่แค่นี้ลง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 แต่มันจะมีจังหวะของมันอยู่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจำช่วงวินาทีช่วงช่วงตรงนี้เอาไว้แล้วก็ลองลองไปฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำสัก สักครู่หนึ่งให้ดูนะฮะลงทำตามผมครับหนึ่งสองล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 ง ลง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  ล ลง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 นะจะมีอยู่ห้า ห้า ห้าครั้งในการดีดลงแต่ความยากมันก็คงจะต้องไปมองที่ว่าเรื่องของจังหวะไม่ใช่ว่าดีดแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ใช่แบบนี้นะครับทุกคนมันจะมีการหยุดการนี่อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ลองไป ใช้เขาเรียกว่าทักษะส่วนตัวในการที่จะ พิเคราะห์พิจารณาดูโดยผมทำให้ดูเนี่ย ลง ลงลงแล้วก็หยุดแล้วก็ลงลงแล้วก็หยุดนิดหนึ่งแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งลงลงลงแล้วก็หยุดลงลงแล้วก็หยุดเนี่ย แต่ด้วยความที่เพลงเมื่อกี้ที่สาธิตให้ดูมันมีคอร์ดที่มันค่อนข้างจะห่างกัน กล่าวคือ A minor เนี่ยเล่นหลายห้องนะครับไม่ได้เล่นห้องเดียวเนี่ย เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีอยู่กี่ห้องไม่รู้ลองลองไปสืบๆดูหรือจะเป็นเพลงอื่นๆก็ได้แต่ขออภัยที่ผมไม่ค่อยรู้จักเพลงวัยรุ่นฮิตๆทุกวันนี้ผมก็เลยเอาเพลงเก่าๆมา เอาไปสาธิตในเพลงเก่าๆก็ได้เพลงเพลงอื่นก็ได้ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีความฉันอันเนี้ยได้ แต่มันอาจจะดูมันก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกเพลงนะใช้วิจารณญาณในการในการทดสอบทดลองคือไม่แน่ใจหรอกว่าเพื่อนๆจะเอาเพลงไหนมามามาลองทำดูแต่ผมเข้าใจว่าถ้าเอาเพลงที่มีจังหวะที่คอร์ดแบบเยินเยอะหน่อยคอร์ดเดียวแบบแช่หลายๆห้องนานๆอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมาะดีมัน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 ดูแบบว่า โดดเด่นขึ้นมาไงแต่ผมก็จะนึกถึงแต่แต่เพลงนี้เพราะว่าเออผมจะชอบเอาเพลงนี้มาเล่นแล้วด้วยสไตล์นี่ไงผมเลยพอจะนึกผมไม่ได้มีโอกาสที่จะหาเพลงอื่นๆมาลองแต่ผมมั่นใจว่าว่าทำได้ถามว่าใช้กับเพลงเร็วได้ไหมใช้ได้นะครับ สมมุติว่าผมร้องอ่าผมร้องขำๆแล้วกันนะผมร้องรอยจูบบนฝ่าเท้าในเวอร์ชันเร็วๆเมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้าน้อยๆเห็นไหมมันก็จะได้หมดนะครับได้หมดเลยแต่จะน่าฟังหรือเปล่า <laughs> ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วกันนี่คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับในในในการ ตีคอร์ดในการที่จะนำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปว่าการตีคอร์ดเนี่ยทำไมเราไม่ถึงไม่ดีดทั้งลงทั้งขึ้นสลับกันไปเนี่ยดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ดีดขึ้นอย่างเดียวเนี่ยได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขอไปไปไปลองซ้อมด้วยตนเองดูก่อนนะครับโอเคนะครับแล้วก็ใครสนใจนะฮะอยากจะติดต่อซื้อสายกีตาร์นะครับตอนนี้ผมมีสายกีตาร์โปร่ง มาจำหน่ายขายให้กับทุกคนในราคาที่โอ้ยประหยัดมากๆส่งฟรีต่างหากสั่งกี่ชุดก็ส่งฟรีเนี่ยไลน์ผมอยู่ด้านล่างนะครับติดต่อมาเลยนะครับมีเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดและก็เบอร์สิบสองนะครับชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทหรือใครจะ สั่งคอร์สเรียนออนไลน์ไปฝึกไปฝนด้วยตัวเองเนี่ยที่บ้านนะครับไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไกลก็มีคอร์สเรียนไว้คอยแนะนำนะครับที่สำคัญคอร์สนี้คุ้มมากสามร้อยเก้าสิบบาทแปดสิบบทเรียนไว้สนใจยังไงไลน์ผมก็อยู่ตรงนี้จะมาสั่งสายกีตาร์จะมาซื้อคอร์สออนไลน์จะมาปรึกษาการ เรียนกีตาร์ออนไลน์ก็ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ